พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาตัวนี้มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ค่ะ พี่ค่ะ โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาฟังเพลงน้องพร้อมกับเงินตราสตังค์ลำลาพอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหาเลือก็น้อยมากด้วยสิ้นจึงตัดสินใจจากบ้านบอยบินมาทำมากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาตัวนี้มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจเงินความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่พันหาอยู่ เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาตัวนี้มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่จะเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจเงินความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่พันหาอยู่เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาตัวนี้มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่จุ๋มขอบคุณพี่เอกนะคะ
อาประกาศค่ะพี่น้อง ประกาศนะคะ ใครทำโทรศัพท์หาย รุ่นไหนลูก โทรศัพท์นะคะ
โทรศัพท์รุ่น Oppo นะคะ
บ่แม่นบ่แม่นโนเกียติลูก
เอาเศร้ากันนี้เหรอแม่
เอาเบิ่งของเจ้าของเด้อพี่น้องผู้ใดเฮ็ดโทรศัพท์เสีย
เบิ่งโทรศัพท์เจากของอย่าเบิ่งของเจ้าของ
เออ เออว่า
โอ้ย
ข่อยเว้าผิดที เอาฟังล่ำค่ะพี่น้อง สักกะลาดลวงลำเวลาผ่านหลายปี เสียงอีสานก็ยังมี สิ่งดีเสมอเขา เหตุน้ำมอยคนเฒ่าเพิ่นวางแผนแผนใส เสียงอีสานบ้านหนองใส กำลังใจมากกว่าลอยบ่มีคอยต่ำลง ในเทื่อนี้ กล่าวถึงน้องนาดน้อยน้ำอยู่เมืองมนุษย์ ศาสตร์ก่อนเป็นนาคี อยู่นาทีฟังน้ำตกวางยามเว้นเขาบ่มีเบาบางโซ ผัวก็ตกอยู่กับเมืองน้ำแม่กระแส แต่หัวใจบ่แพ้คิดอยู่ในความหลัง ทำจิตใจสมเชยย่านว่าฉันเป็นบ้า ได้แต่หวนเห็นหน้าสามีโตแต่สาเก่า สาวพนางจำเจ้า ข้านิ่งโอ เด่นบ่ เนื้อ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดล่ะ พี่ไหมเหรอ
พี่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
ไฟแห้งแย่งตาหมอลำ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอิญ
เอิ้นเอาเด้อค่ะ
ว่าเก่า
เอาเด้อ
เออ
เอาถ่ายรูปก่อนค่ะสัน
เอาถ่ายรูปสามชั่วโมงด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ เอาเข้าเรื่อง
เป็นจะได้น้องล่ะ
เป็นแท็กซี่แล้วใหญ่ฮ้อนฮ้อนมือนี้ เนี่ยคอยกันลืมแล้วได้บัดนี้
เป็นจังไดคือจังว่าจมปากจมคว่ำ
เอา เอื้อย คอยสิเว้าให้ฟัง
เว้าอีหยังเดียวนี่
เอา คอยน่ะจำความได้ได้ว่าเจ้าของเป็นพญานาคตั้งแต่อีแม่เพิ่นเว้าให้ฟังพุ่นแหม่อีแม่เล่าว่าเราไปเก็บไข่ออกมาจากแม่น้ำโขงมาต้มกิน
ปากจมคว่ำ
ในใจคอยน่ะก็คิดว่าเจ้าของเป็นพญานาคอยู่บ่เศร้าเอ้ยโกเอ
ส้ร้างเว้าสร้าง
ย
โอ้ยเอ้ยนุชนาถเอ้ยบ่ทันได้เศร้าคือว่าเจ้าของน่ะเป็นพญานาคอยู่สันติเดี๋ยวนี้
ว่า
บ่ละอำค่ะ
เห็นเว้าจังสี่มาแต่น้อยเท่าใหญ่น่ะมันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะเอ้ยโกะคนหยังสิเป็นพญานาคได้
อำค่ะเอื้อยน่ะนอนฝันซุมื้อว่าเจ้าของเป็นพญานาคในความฝันน่ะเจ้าก็ยังเป็นน้องเอื้อยเฮาสองคนน่ะเป็นพญานาคนำกันได้อำค่ะ
แม่น
แม่นติ
แม่นล่ะเนาะ
เอ้ยโกะเป็นตานาเดียเสียบ่เอา
จมปากจมคว่ำไปหมดนะครับตาเบิดบ้านอีแม่เอ้ยมายีนุชนามันเป็นผีบ้า
เอาข่อยเว้าอีหลีเด้อเอื้อย
พญานาคเห็นแต่ข้างโบสถ์ข้างศาลาทางขึ้นเมรุเท่านั้นล่ะ อ้างแต่ว่าอีแม่กินไข่พญานาคจำซาเดี๋ยวเป็นพญานาคกับซามาเกิดเฮ้ยบัดอีนี่นี่นามันแหล่อีแม่กินไข่กามันยังบ่เว้าสู่คนฟังไม่แหล่เนาะ
เอาเอาเอาลูกหลานเอ้ยพากันโศกันนอมแมมอมแมมอยู่นี่ยังพากันเว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังอยู่สันบ่ลูกหลานลูกชนะลูกหลานเอ้ย
ครับ
จ้าพ่อ
มันเป็นไปบ่ได้ดอกคนนี้หยังสิเป็นพญานาคได้หรือว่าแม่เจ้าเป็นนอนน้ำนาสันบ่เท่าลูกจังค่อยสิเป็นนาคเฮ้
โอ้ย นอนก็นอนนำเจ้าสุคืน ตามองมองแมงแมงอยู่เนี่ย ดังดงดงเนี่ยกับลูกเจ้า คอยเสียเวลาใดไปนอนน้ำหนักน้ำไหน เอาหานี่ไหม
ก็จังว่านี่แล้วลูกสาวเฮานั่นคือคิดว่าแต่เจ้าของเป็นพญานาคอยู่บ่เศร้าสันเด้เท่า
พ่อแม่เอ้ยอันว่าทางในนั้นในหัวใจมันคือทำ นอนหลับไปก็แหงยำฝันพ่อแต่สาโตเสน่ห์พ่อลูกน่ะฝันว่าเจ้าของเป็นพญานาคมีสู่เก่าแฟนหลังซื้อประกายเพชรผู้ในแม่
ไม่ลูกหลานมันสิเป็นไปได้อยู่บ่นะหึ
ลูกเว่าอีหลีได้พอ
อ้าวอ้าวกระสันฟังพ่อกับแม่ที่เบาสู่ฟังเด้อลูกหลานเด้อ
จ้าพ่อ
ลูกพ่อเอ้ย อย่าสิไปหาเว้า มันบ่แม่นความจริงหน้ากับคนมันไกลกันต่างแนวแถวเสือ คือมาเขือกับมักน้ำมันไกลกันคนละอย่าง โอ้ยเพิ่นเป็นแนวมีหางต่างสกุลต่างเสือยังสิได้ดอกห่วมคน
เจ้าอย่าได้คิดคนมันบ่แม่นความจริง อย่าคะนิ่งน้ำฝันบ่แม่นแนวดอกนาน้อย เฮาเป็นแนวนาเสือมนุษย์สาแสนประเสริฐชาติกำเนิดเลิศล้ำควรได้ไต่ตอง ลูกแม่เอ้ยเจ้าทั้งหลายพี่และน้องให้คิดนำจำเอา จงได้เศร้าควรคิดว่าเสียเอาแนวนั้น ขันคุณทำให้จำไว้อย่าจากใครควร นา เฮาเป็นคนบุญมากให้ ให้จำไว้อย่าสุลืม ลูกแม่เอ๋
บอกกันได้แม่
ย
นี่แหละลูกหลานเอ้ยเศร้าคิดหลายสนอลูกหลานเนาะอยู่กับปัจจุบันซามันเป็นไปบ่ได้ดอกคนอีหยังสิระลึกสาใดว่าเจ้าของเป็นพญานาคเศร้าคิดสนอลูกเนาะอีกจังน้อยพ่อกับแม่นี่ก็สิให้เจ้าเอาลูกกับผัวได้ได้ลูกหลาน
พอลูกบ่เอาได้พอ คันบ่ได้สู่เก่าแฟนหลังของลูกจังใดลูกก็บ่เอาเด้อแม่
โอ้ยเอ้ยนุชนาถเอ้ยน่ะฟ้ามีขอบมีขั้วได้แล้วหมู่ข่อยนี่อยากเลี้ยงหลานแล้วอีแม่แล้วก็ยังอยากอุ้มหลานแม่นบ่แม่
ถ้าสั่นไก่เอาข้าเอาก่อนที่ละแม่
เอาเศร้าเอากันมันสิผิดกันไปใหญ่มื้อนี้แต่งโตวงามๆสิพากันไปทางใดล่ะนี่
บ่รู้ว่าสิไปวัดจ้ะแม่
แม่ล่ะจ้ะแม่ใกล้มือออกพรรษาแล้วก็เลยว่าสิไปเฮ็ดเรือไฟซอยเพิ่นสันดอก
ไปกับทุกคนนี่มันบ่ลูกหลาน
จ้า
เอากระสันกับยาพากันอยู่เดือกอยู่เดือนนะลูกหลานเด้อ
จ้า
เป่าพากันมาเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อโยโกเด้อ
เสื้อกำเว้นนี้ เมียมาประจำโลกผลกระทำเที่ยงแท้ นำพ่อพบเห็น คนเสียหรือหอนผลกระทำนั้นทรง เป็นคำสอนพุทธองค์ ทรงดำรัสชัดแจ้งแสดงไว้ตั้งแต่นาน ตอนนี้แก้วคาลาเนื้ออ่อนสวงสี สาวผู้ดีแนวน้ำมัวนาขี้น้ำเดี๋ยวนี้มาจุติยัง ยังบนกำไฟ นางเสียและญาติยาย ลงห้อง แห่งสถาน เอ้ยนี่โน
น้องลาไป
โอ้ย เดโน สมมุติว่า ขันเจ้าเป็นสามีน้อง ขอเศร้าสองแรงสา ได้อยู่บ่ บ่เนื้ออุ่น ให้หอมแก้มละมุนก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู่ต่องาน ยามมื้อแลง บาดกับเมื่อฮอดบ้าน น้องฮอดบ้าน หอมสามเทือเด้อตาหวานเอเอ เอเอเอ เศร้าก็สองแรงก็สามเจ้าหักไหล เอเอเอ อยู่บ่ อาย เศร้าสองแรงสามค่ะ โอ้ยเดชายเอ้ยชายแต่งงานแล้วก็ต้องเลี้ยงสังพอได้อยู่บ่แต่งงานแล้วก็ต้องเลี้ยงสังพอได้อยู่บ่ใช่ได้ดอฮับปากว่าได้มาขอน้องแต่งงานพอต้องยานเลือกขึ้นเดินไทยพอต้องยานเลือกขึ้นเดินไทยขอสะสองแรงสามบะข่อยใจหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้ใส่งามบ้านเพิ่นแนมเห็นเจ้าผู้ใส่งามบ้านเพิ่นนะบังเอิญได้พอสายตาสองประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดสั่งว่าเป็นตาแพงอยากเห็นแนวได้อายใจน้าห้องอยากเป็นแฟนตอดกายใจน้าห้องอยากเป็นแฟนตอดกายขันเมื่อลายบังเอิญได้เจ้าให้หอมแก้มสุดขึ้นตื่นมาเช้าให้อายลุกมาหอมตื่นมาเช้าให้อายลุกมาหอมมาเหตุงานยามใดให้เป่าหอมเด้อเจ้า ได้ยินหลายคนเว้าว่าได้ยินหลายคนบอกว่าบอกอยู่นะว่าแก้มน้องพอดีแก้มน้องก็เอินแก้มตีลีแก้มน้องก็เอินแก้มตีลีแก้มแบบนี้ก็มันเงินมันคำแก้มแบบนี้ก็มันเงินมันคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งแก้มแก้มนี่แบ่งให้หอมเอาหอมเอางานหนักให้ไอ้สู่บ่เศร้างานหนักให้ไอ้สู่บ่เศร้าคิดเห็นหักหอยไอ้สู่บ่ถอยน้องขอให้ใจมาหอมแก้มน้องขอให้ใจมาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วมันละยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจคือแก้มมาใส่ผัวไปหาเงินเขาถึงเงินแกมันเงินคือว่าเขาถึงเงินแกมันเงินคือว่าจึงอยากโอนถ่ายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วห้ามใดบ่ตะวันแต่งงานแล้วห้ามใดบ่ตะวันขอสองแรงสั่งจะเอาไว้บ่น้องอาย เจ้าหาไป อยู่บ่ อาย ขอเสียงคนที่อยู่ฮอดตีสี่นะคะ บ่ว่าสิฮอดหกโมง หกโมงเช้า ได้ยินหลายคนบอกว่าได้ยินหลายคนบอกว่าบอกอยู่นะว่าแก้มน้องพอดีแก้มน้องก็เอินแก้มตีลีแก้มน้องก็เอินแก้มตีลีแก้มแบบนี้ก็มาเงินมานคำแก้มแบบนี้ก็มาเงินมานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งแก้มแก้มมีแบ่งให้หอมเอาหอมเอางานหนักให้ไอ้สู่บ่เศร้างานหนักให้ไอ้สู่บ่เศร้าที่เห็นหักเขาให้ไอ้สู่บ่ถอยน้องขอให้ชายมาหอมแก้มน้องขอให้ชายมาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วมันละยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจถ้าแก้มบ่ใช่ผัวไปหาเงินเขาถึงเงินแกมันเงินคือว่าเขาถึงเงินแกมันเงินคือว่าจึงอยากโง่ถ้าอายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วหับใจบ่ตะวันแต่งงานแล้วหับใจบ่ตะวันขอสะสมแรงสามจะหาไว้บ่น้ออายเจ้าหาไป อยู่บ่ อาย
ขอบคุณเสียงตอบด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคุณจามุกรด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณรักใจพี่ด้วยค่ะเด้อ แซวไปตามลมตามสายลมสายน้ำจะนำพา ทุกหรือโศกแล้วแต่โชคชะตาน้ำจดฟ้าไม่เห็นฝั่งเห็นแดน ชีวิตเอ๋ยเป็นคือเรือโดนคลื่นหักแล้วจำใจฝืนคิดไว้แล้วบ่แม่น บางมือเบาแม่ธรณีโชคบ่ดีได้นั่งเงานั่งแค้น คนรักหวังแต่งกันเป็นแฟนต้องมานั่งคับแค้นเพราะกูแข่งเขาเกิน ทางกะเยินเดินมาบ่ทันเคิงทางกะเยินเดินมาบ่ทันเคิงบ่ถ้าเดินกะไขอยู่ข้างหน้าบ่ทันใดเกินทางบ่อยากมาหลดนี้สิ่งเป็นไปเพราะเบาใจคนเฮาได้นั่งเงามองตาบอกตัวว่าชาติก่อนแย่งของเขาชาตินี้เราเลยจับต้องมองไม่ ชาติก่อนทำเขาห้องให้ผลกรรมทำไว้ชาตินี้เลยตามมา ความเบิดค่าใจคนเสียค่าความเบิดค่าใจคนเสียค่าเปิดผ่านค่าสิบคะแนนภายในกับพ่อได้แค่ศูนย์ใจว่าวุ่นนอนป่วยช่วยข้างกับตัวลมละข้างหนึ่งมวยโดนสอบ พร้อมลงทุกวันหน้าตาฉันไม่อยากจะล้างจะสีจะแต่งอวดใครเมื่อกระใจมันไม่มี ทำสิ่งดีๆทำได้แล้วอวดใคร บุญแล้วใจบ่ขาดอยู่ต่างศาสตร์บ่ต้องวางอันใด อุกทักทักมือกลุ่มหัวนั่งให้มีบ้างไหมว่าสวรรค์เป็นกลาง ความผันข้างลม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 ความผันข้างลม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 ถึงแต่ลมแต่ลมได้จมเป็นเรื่องถึงกับอยู่ในแนวตัวแรกหัวใจมีแต่ว่าเจ้าของวันคิดไว้ของพระทั้งนั้น บ่ห่วงไผ ละทั้งนั้นละทั้งนั้นเออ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 ขอบคุณหลายๆครับ
สาดส่องสายตาฉันนั่งทาลาลอยคอยว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิบเบาละน้อผู้เคยนั่งทาน้องเคยผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอหยดน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็นหน้าตากระเซ็นใจเต้นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ผ่านไปโดนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้แต่ยองจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้แต่ยองจนสั่นสายลมกระดันเป็นเงิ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 นเงินเอาสวัสดีเรื่องหาสันทีไอ้บ่เต็มใจต้องมาหาวาสนาเฮาเงาเด้อสำนางเอกน้อยน้อยยังได้กว่าเขาอยู่เพชรแต่ก็พ่อสำนีนาก็พ่อสำนีก็เลยโลหะ ก็บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันดอยอายและถอยลอยลอยทิมนางน้อยถอยหามหอยบ่คือกะลาอายจังมักอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบานแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่สู่แห้งไว้ก็นอนเวทีมาทอน้ำตาไหลผู้เอาลำบ่แน่บ่สู้น้องละน้องคอยหาอยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคนบ่หวังไล่เด้อลาลืมอายป่าบ่พานคนเกตสีสะเกตบ้านน้องว่าห่างบ่ไล่ลางแม่นหากชายตายเป็นพี่น้องกสิขาตายเป็นหมาน้องกสิกดเคียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มาอายมาฟังน้องแม่นโอลำอยากได้รำกับนางเอกน้อยที่เสียงลอยลอยไปหาอายเอิ้นคนหักใจให้คืนคงอายอยากคืนคง
เอาขอเสียงคนมักม่วนหน่อยเร็ว เธออยู่บ้านหลังโตโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนูเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครูช่างหดหูเศร้ามองแต่สิ่งเราเธอไปเรียนฉันไปนามันนาเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรีอนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลย้อยเห็นข้าวแต่กี้เอาเล่นห่วมกันโตไอ้นั้นเรียนอยู่ปสามส่วนว่าผู้คนงามอยู่ปสองเด้อน้องสองเฮาเว้าน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลันคลาวปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังชายปัดได้ใบปริญญาสั่งลืมนางน้อง นั่งมองแม่พิมพ์จดหมายน้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้าไม่อยากโทษบุญวาสนาเจ้ามันอีกาส่วนน้องยาหงทองขอมองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้หุ่นน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปบ้านหันแท้ไปมาแบกแหลงน้ำตามเคยอกเฮาเอ้ย
ไปหวังเขาเลยเฮามันใช่ไหลคาเฮาอีกาต้องต้อยบ่ค่อยได้ฝูงเลาะเลียบตรงไปตามทงหากินใส่ทวินสาวครูสิซ้ำใดดอกเด จำคีรีชาวนาคือพี่อายคิดเห็นแต่กี้มีน้องอยู่นำคืออำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่บ่ลืมนางน้องสองเฮาเว้าน้ำกันอ้อมอ้อมปิงกะปอมคนเมียอยู่คนแต่เลาะเถียงนกอีเอียงเสียงผู้จูสีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันกะเลือนลงเงินละเพื่อนชวนเดินตรีมาคักหลายเด็กครูไปเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากถูกเลยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบผลลัพธ์คือเจ็บแสบไม่แนบเคียงกายหัวใจคงได้แต่มันหมายเห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียนเวียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแล้วหาบอกลาเว้าเฮานั้นตำสกุลใจว่าวุ่นแก้มจุนพูนมองหาวาสนาชาวนา สิตำพอเพียงนี้เออ